ได้มาจากตลาดเขาบอกมาจากตลาด
ตลาดก็ขนมขนมขนม
ฮะ
ผมถึงเขาบอกมาเขาว่าเขาถือตัวละหลายร้อย
ขนมก็ซื้อตัวได้ 2,000
ซื้อตัวเท่าไหร่ก็
ตัวนี้2,000ขนมนั่น
ตัวเดียว2,000
เออมันก็ซื้อตัวละ200
ไปตลาดเขาบอกกันเขาบอก
อืม
ก็ขนมเขา
ถือย้ายเขาว่าถือเยอะ
เขาว่าก็ถือจะบ่มากก็ถือจะบ่มาตลาด
ถือเวลาจะถือสองเขตตลอดนะมันสองเขต
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อใหญ่ซื้อหยังก็ พ่อใหญ่เครื่องหมาย
เครื่องหมาย
โอ้พ่อตายตัวอยู่ในท้อง
อยู่ในท้องเขาป้าทีมเริ่มแมวเขาไปมาเลยเครื่องในอยู่ยังขึ้นหน่อย
หายไปเลย
หายไปเลยเอาเลยมันเขาตามหาน้ำหาซื้อน้ำขึ้นผาเอา
ก็คือ เครื่องหายเครื่องหายเครื่องไม้เครื่องไม้
โอ
เครื่องหายเค้รื่องหายเครื่องหาย
ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเครื่องหมาย
ครับคุณนายที่ไหนเครื่องหายไปเลยเขาว่าโอ้
โอ้
ทำไม
บ่มีเขาว่า
โอ้
เครื่องไม้
ก็เลยได้ซื้อเครื่องหมายไปเลย
เอาได้
พอหายไปเลย
ที่ข้าท้องมันเกี่ยวกันหมดแตง
พอหายแต่ค่าท้อง
เอากันหมดแตงเลยแล้วกันอยู่
ในอำเภอเขาเลยตั้งชื่อให้พ่อใหญ่เครื่องหมาย
ตลาด
ไปเที่ยวเครื่องหายแล้วก็เครื่องไม้ไปเลย
แล้วกันอยู่ปากใต้อยู่ไหมทำไมอยู่บนแตงเนาะปาก
โอ้
เขาบอก
ครับ
ใต้อยู่ก็จะไปหา
หัวนี่คือสองแก้วที่รอมันออกสองหนึ่งจะเกีย
เอางวดนี้ได้ยาย
มาไหน
เอาคือบ่ฝันในติ
แม่มือหมดแล้วเนาะ
ได้มาแต่ไสก่อ
แม่มาจากตลาดเขาบอกมาจากตลาด
ตลาดก็ขนมขนมขนม
ฮะ
ผมถึงเขาบอกมาเขาว่าเขาถือตัวละหลายร้อย
ขนมก็ซื้อตัวได้ 2,000
ซื้อตัวเท่าไหร่ก็
ตัวนี้2,000ขนมนั่น
ตัวเดียว2,000
มันก็ซื้อตัวละ200
ไปตลาดเขาบอกกันเขาบอก
อืม
ก็ขนมเขา
ถือย้ายเขาว่าถือเยอะ
เขาว่าก็ถือจะบ่มากก็ถือจะบ่มาตลาด
ถือเวลาจะถือสองเขตตลอดนะมันสองเขต
โอ้ซื้อเขาซื้อตัวละ 2,000
ของแค่ได้ซื้อ
ไปตลาดเด็ก
เขาว่าเขาถือตัว2,000คนเขาบอกว่าเขาว่าถือตัว2,000ว่าจะดีที่ใบเขาว่าเขาก็น้องเขาก็เรา400 500
โอ้แสดงว่าคักเติบตัวนี้เอาละปฏิทินของงวดนี้สิบ่มีตัวเลขในที่16นี่เอายาย
มันเปลี่ยนมาตัวหนึ่ง มึงจ้ะ
คือมีเลขหลายถึงอย่างนี้
ที่ว่าเขียนอะไรซื้อนี่มึง
เย็นหน่อย
ใส่ที่มันปฏิทินวันที่16นี่ไหม
นี่ ที่หก
เออ
นี่
นี่เด้นี่
เด็กยังมึง
เอาตัวใดล่ะยายมันคือจังได๋
มันขายอย่างไร
เห็นบ่นี่มามึงยายมามึง
โอ้โหนะเดี๋ยวว่าตาไม่หงมัน
6
มันบ่แม่นดอกลูกหมูตะกี้เรียกลงบนแหม่
ไม่หงนี่
ปฏิทินหลวงปู่สวง
ตะกี้แม่นขาก็ยังบ่แม่นเลยมันสองสามหมวดล่ะ
เอา คือว่าซั่นล่ะบัดทีนี้
เนาะว่ะ
ว่าอะไรเก้าสองวันยาย
วันนั้นได้92งวด92ได้200เงินติ
บ่เดี๋ยวเขาคิดบาทอะไร
ได้60 บาท
60 บาทค่อยบ่มองกันนี่เนาะว่ะ
เอาละงวดนี้ตาบ่มีแนวมักนี่ติ
เออ
งวดนี้ตาบ่มีตัวมักนี่จ้าแล้วนี่ยังมีแตะเลขตาซ่าแต่ละนี่
บ่ได้ นั่นว่ะมิแต่เรียกว่าตื่นเจ้า
โอ
นี่มันก็แม่นคือกั้น
เลขของว่ามาครับผมนะโพไมโลโอเวนติน
นั่นล่ะเขา
ไส
มาขายอยู่ในก็แม่นคือกัน
เฮ้ย
เขามาขายในนั่นนี่ล่ะ
ถ้าพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่นี่โอ้ขายน่ะ
มาขาย เนื้อย่าง
ไสขายลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้น เราไปขายอยู่นี่ว่าอาจารย์มาช่วยกัน
อ๋อเขาได้มาแต่ไสคือว่าเขาซื้อตัวละ 2,000
โอ้คือกันเราถามมือเลยว่าจะอยู่ก็ไปตลาดก็ไปตลาดเสมอเหรอไปซื้อของเสมอเสมอ ไปซื้อของเขามาขาย
ยายน่ะ
ไปซื้อมือไปเจ็ดที่หนึ่งหัว
โอ้
เอาซื้อของเขามาขาย
แสดงว่าคนในอำเภอเขาบอก แสดงว่าพอแล้วอยู่เนาะตาเนาะ
เป็นยังบุญใจนี่ใจศีลเขา อยู่เลื่อนลูกหนังไปจ้ะ
เป็นตัวนี้มันสิเป็นตัวใดนี่คือจังเขียนคักเขียนแน่แท้นี่มุดอุ้ยปุ้ยปันห้ำเต
ก็เรากันนั้นเลขมาหลายกูเลขเรื่องว่ามันนึงมันบอกก็มันจะมาของห่างอยู่
เอ้าเลขน้องผู้ผู้ใดน้องผู้นี่
น้องผู้กับผู้แล้วอยู่หยังผู้ทั้งอันนี้ว่าแม่นคักนะว่า
อยู่ไส
อยู่ทั้งหยังอยู่
อยู่ไสยาย
อาจารย์พุทโธผู้อยู่ทั้งหยังผู้
โอ
อยู่ทั้งหยังมองมาก้อยไผ่คุณแม่
้ น้องไข่
เออ
น้องผู้นี่
น้องผู้
แม่ว่าคอยซื้อมัวนี่บ่ถึง3,000คอยซื้อ400
แต่ว่า
60นั่นก็ละ 200
อันแม่เขาว่าเขาบอกว่าลูกหลานยังไงนี่
61 ก็บ่ซื้อขึ้นเนาะ
บ่ซื้อขึ้นโอ้
มันบอกเองแม่
โอ้ย
บ่ได้เลย
มันว่าเงินนี่มันว่าเนี่ย
เอาตามมาเลย
ครับ
คอยไปไล่ไปมันสั่งว่าตี
ครับ
สามมันว่ามันบอกตีสามตีสามมันว่าเออมันมาพูดมันว่าเออเด็กน้อย
ครับ
ตีสามตีสามก็เคยสี่หลายโมงนึงบักชิปโกโลก็บอก6006นั่น
ครับ
แม่อันนั้นจะแม่ไม่ซื้อนะเว้ยเลยปีก็กันเลยแล้วเขาก็แม่ไม่ซื้อบงกันเงินเลขละวันนี้ขายคนขายลอตเตอรี่ก็ได้ตั้ง30 ใบเลขนะแม่
อืม
วันนี้คนขายลอตเตอรี่ก็ไปบอกมูไปอีกเขาซื้ออีก
ครับ ครับ
มันเขาเงินใหม่มันไปถวายใครลอยกว่าใครอยู่แล้ววะ
อืม
อยู่ทั้งแม่หยังอยู่ทั้ง อันนี้
ถ้าหนองคายพุ่น
ทั้ง
อุดรหนองคายพุ่นล่ะเนาะ
ทั้งร้อน ทั้งบ้านกล้วยไผ่ไว้อย่างบ้านบัดยังบ้านอะไรนี้นะ
บึงกอกบึงกาฬพุ่นล่ะวะสว่าซั่น
พอปูสีชุดโลกนี่อะไร
ก็ที่
ปู่ศรีสุโธพญานาคราช
นั่นแหละเขาว่าท่านกัน
เน่าตางวดนี่ในใจตาที่ ตัวใดเป็นตัวมัก
เดี๋ยวตรงนี้มันก็โอ้ยกับเรามึงมันโทรไปหมู่เฒ่าเขาบอกเขาบ่ทันยำบอกอยู่ลูกเขาบอกเองลูกกันนะ
ครับ
นี่งวยละผิด <laughs> ยังว่า
งวดก่อนนี่ได้น้ำอยู่ มีงวดนี้ละผิด
หมู่เฒ่าเขาก็โทรมาบอกข่อยอยู่ที่หมู่เฒ่าก็โทรมาถามเลขได้หน่อยเลขบอกพุทโธเด้อเขาจะลืมเดี๋ยวโทรมาบอกก็ไปหมู่เฒ่ามันบอก
ครับ
มันก็บอกแม่มันธรรมดาลอตเตอรี่มาวางขายเต็มเนี่ยมันก็จับเลยแม่
ครับ ครับผมฮึบ
06 07มันจับมาเลยแม่
งวดก่อนน่ะ
ว่าบางนั้นมาออกนั่น
อ
คอืยไปกินแมงอันนั้น
ม
ปัจจิปนไม่น่าพิศวูนกินอันนั้นบักปีออนบักของถมมันน้อยกันคือขายโรตีโน่นอะไร
ครับ
มันไม่ใช่ที่ไหนก็ตัดที่เลย
โอ
มันก็ทายก่อนไปจะเอาลงต้นละ200-300ไปเลย
้ ครับ
วันนี้มันว่ามัน
เออ
มันนี่ก็วันนี้ว่ามันก็ว่าสิวันนี้มันก็ว่า ตอนโทรไปบอกคุณถามมันบึ้ง
ครับ
มันบึ้งมันวิ่งนี่แล้วว่าอันนี้หน่อยบอกโทรมา46 46มันว่า46 46ก็ว่าเลย
ครับ
มันบอก
สิบ่มาออกงวดนี้บ่ตา
นั่นเราวันนี้งวดประมาณทีนึงเนี่ยมันที่6นั่นแหละมันบอก 46 46
ครับ โอ้ก็แม่นว่าสรุปก็คือว่าเด็กน้อยนี่บอกว่า46 46ของงวดวันที่16สิฮอดนี่
เออจีฮอดเขาว่าท่าน
เอา สี่ได้ก่อนยาย
ตีสามนี่เป็นการมันขึ้นบางแน่นอนมันบ่ขึ้นบางน้อยเนาะบอกใช้ก็จะสั่น
43 อืม
มันจะออกต้นนึงกับหมูเด้อบอก06 บอก0660มันบอกจะมาออกมานี่นะครับ
ครับ
เจ้าใครฝันนั่นฝันว่าหลุดหาย
ครับ
หมวดสองมากก็ปีแรกก็มาซื้อหลายร้อยมันหมวดสองมากบ่ซื้อเอาออกจ่อยเว้ย
โอ้ยเสียดายขันย่ำเฮาบ่ตามไปจังซี่แหละ
เพราะว่าพี่บอกคือได้รายละเอียด50แล้วว่ามันเอา60มานี่
นั่น
เหมือนกันมันไม่นอนพี่บอกนั่น
ผีหลอก
ผีไม่บอก
โอ้ผีบ่ออก
แล้วมานอนเผาให้กินร้านผีมันมาบอก
ครับ
แล้วตายไป2-3 มื้อแล้วว่าบอกเลยเด้อทำยังไงล่ะ
ครับ
อย่าอะไรเงินเสียเด้อหาคนแล้ว
อืม
พักแกบอกว่า60เลยโอ้ย
โอ้ย
จำเลย คนตายแล้วมาขายลอตเตอรี่ที่นี่ว่าแล้วว่า แต่ว่าคันจะถือเขาบอกคนตายเราเป็นผู้เนี่ยเราตาย
อืมคนตายนี่เป็นคู่
แล้วว่า มันนี่เราเป็นผู้เรามาขายเลขนะ
ครับ
อันนี้เล่าเขาว่า เวลาออกก็บอกขันนี่เราผู้ในบ้านอาจารย์เทียม
ครับ
แล้วผู้ที่เสียร่างกายอย่างละ
อืมเราเป็นคู่กับเสียแล้วเสียแล้ว
เสียเลยแล้วมาขายเลขที่มันนั่งอยี่นี่คือกันเลย
เราเป็นคนขายเลขพร้อม
แล้วตาย
เราคนมักเลขเนาะ
แล้วพ้นเกษียณแล้วก็ได้เงินเลขด้วยตีมือมาเลย
อืมแล้วก็พ่อได้ใส่ได้สอนย้อนเลข งวดนี้ก็คือน้องผู้บอกว่าตัวใดก็เด็กเราฟัน
นี่แหละบัก43นี่แหละ
43
มันออกตัวเอาก็บ่ฮู้เลยบัก0660นี่
งวดก้อนไหน60606บ่ออก6006บ่ออก แต่งวดนี้ให้43
ก็กระยานซื้อนี่วันนี้43แล้วมันบอกเองมาไหน
อืม
ธรรมดา ธรรมดางวดก่อนเขาหลุดปีมานี่
ครับ
มันหลุดปีมามาเหลือเลยได้
อืม
06มาดึงออกมาดึงออกมาเลย06กับ70มาละ
ครับ
เขามันแม่เขาซื้อกองกันกองกันบาท วันนี้บ่ผ่านมันพิษเลยมันวันนี้ก็ว่าไปเลี้ยงมันยังมาเลยไปเลี้ยงท่านเจ้าก็เลยชนมัน
ครับ
หรือว่าใช่ชนแม่มันแขนก็เลยแม่มันก็อยู่30 ปีผัวมันก็30กว่า
สิบ่ออกอายุแม่พ่อแม่ก็บ่ อ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
แล้วครับมันอยากใหญ่เนาะครับมันใหญ่
ครับ43งวดก่อนให้60บ่ถูก
บ่ถือไม่เอาเงินนี่ก็บ่ฮู้ดอกสิลองๆจะไปสองใบ
ครับแต่งวดก่อนให้9229นี่ถูก
ถือของเขาอยู่เลย
แต่มางวดวันหนึงนี่ให้60บ่ถูก
บ่ถือ
แต่อาจจะมางวดนี้ก็ได้แต่งวดนี้ให้แล้ว
วันนี้
ที่บ้านใดนี่
ผมอยู่ชุมพล
โอ้มาจากไหน
มาอันนี้หาแนวทางของน้องน้ำหวาน
น้อย
น้องน้ำหวานนี่แม่เฮียนเราเลยเฮียนพอไปนี่แม่ เออนะออกน้ำผมนั่นแหละผม
โอ้เจ้าเขาลงไล่เหรอ
ครับผมสิมา
วันอันแม่มันถือเจ้า517
ครับ
ตั้งหลายร้อยแม่ล่ะ
จังที่มันนี่มัน
มาเร็ว
ไปบ่ฮู้คอยถามผู้ชายคนนู้นหรอมันล่ะบอกแค่จะตั้งมานี่มาเอาเลย
เอา
อืม
คอยหัวเขาออกมาไหนก็ถือหัว
นี่แล้วผมสิไปเอาแนวทางให้แม่ให้ FC นี่ ก็เลยมาถามตาก่อน
นั่นว่า
นั่น
นี่บางนี้นะต้นนี้จะกันสุดยอดต้นนี้
43นี่
เจ้า43นี่ก็ต้นเจ้าแต่มันดูเราเป็นในชิ้นไม่ลอยนะ
แต่มองเนี่ยมองเนี่ยจะหัว
เนาะ
ครับ
คอยโม่เลยของเขาก็เบิ่งจะว่ามันยังเหมือนขึ้นเหมือนยังเหมือนในลูกชายเบนอยู่
ครับ อืมเอาสรุปแล้วคือว่าน้องผู้นี่43
ก็ยาวอยู่นี่
มะเขือ
โอเคครับ
อุ้ยมันก็ลีแม่ง
ครับผมโอเคเด้อตาเด้อเดี๋ยวผมไปเอาน้ำ แม่มุ้ยก่อนน้องน้ำหวาน
มันก็มาซื้อ
เอาจะระวัง
ซื้อเขาอยู่นี่เนี่ยคนนี้น้อง้คนนี้น้องที่แม่นี่
โอ ครับ แม่นได้เขาว่าเนี่ย
แม่นี่ลีเนี่ยจะเอากำลังมาโผล่กันว่า
ไม่ใช่มันถึงว่าถ้ามันผมมันกับหมูจะมันนี่
ครับ ครับผมได้น้ำผมได้น้ำมันนี่น้ำ
งอเขาว่า
ครับ
ว่าอะไรต่าง
ครับ
ก็ว่า
ถึงว่าทุกวัน
แม่น
มันหันบางคนเขาแม่ถามแม่บ่ได้บอกไปให้หมูเอง
แม่เขาได้เท่าละหลายร้อยเงินได้แต่ละเนี่ย
แม่เขาก็ว่าทางเขาว่า
ร้อยหนึ่งบางวันนี้ที่เจ็ด
17ได้ร้อยหนึ่ง
แต่มันหา17ตั้งพันนี่เขาว่า เลขสามตัวแต่หา17มาออกที่17
517 โอ้ยคันว่าออก517นั่นเงินล้านตัวนี้
โอ้ย เห็นไหมล่ะ
เงินนี่มันเงินนี่เขาเลยมันเท่าไหร่
โอ้
ตัวนี้พวกเขาพันเหรอ
บวกกับพันหามือ
พันเฮือนหลังเก่าเขานั่น
เนื้อเก่าเงินปลาปลาน่ะปลาปลาปลา
17
โอ้เขาได้50,000เขาฝันได้
บัน พันเนี่ยพันบริทีเฮือน17พันเขานอนเฮือนเก่า
เขาใช้บทิมเขาอ่านเขาอ่าน
พวกเขาพันแม่กับพันแม่นเนาะ
ครับ
พันนอนเฮือนเก่า
เบิ้งวันนี้เบิ้งวันนี้เบิ้งมาซื้องวดละ 7,000 หรือ
เฮือนเก่ากับ 17 เอาตัวเขาไปสี่ก็ได้สี่ตี17ก็สี่เลย
ครับ นั่น
ว่ายังเลยขับรถตู้
ใครโมโหเขา
ครับสิตีถึก
ขาตึงเขาใหญ่
ใครโมโหเขา
ขาตึงมันหัวมัน
เป็นหยัง
ขาตึงหัว
โอ้
มันขับรถตู้หลายไปเจ็บรถตู้
เลือดฮอเนาะ
ไม่ว่ามึงถามกันมึงจะได้ว่าไปมึงโยงมึงจะได้เนาะ
ขับกิน
ไปเมืองใน YouTube กำลังสิไปหานี่ น้องน้ำหวานนี่
โอ้
แม่ติดตามเด้อ
รถคันเก่านี่เหรอเนาะ
ครับ
คอยไปบ้านจิเลียมกามาคอยมาพันอยู่บอลสะพานความมา
ครับ
มันก็ออกมาเลยไม่โน่
พระเนาะ6 7เนี่ยพระเนาะรถไปจอดทำไมหันหน้าไปออก
ครับ
ออกเลยไม่รู้เขา
มันออก 6 7
งวดนั่นน่ะ
ข้า
ออก6 7นะแต่ต้นอะไร
โอ
แต่ 6 7น่ะ
้ ฝันเห็นหลวงปู่สวงนี่
ไปพันคอแล้วเนาะก็นอนดีก็เว้นแหละ
ครับ
เด้อบ่ามันยังอันนี้เด้อบ่มันยังถึงไกลมือ
มันมาฝันมานี่
ครับ
นี่เต้นก่อนหลวงพ่อมาเมื่อวานนี่
เฮ้ย โอ
เอามาเมื่อวานนี่
้
เขาจับฉลากให้เขาให้พระ
หลวงปู่ทิมตัวนี้
นี่แบบง่ายๆนี่หลวงพ่อ
ปู่ทิม
เขาให้เขาจับฉลากให้
ปู่สวง
พระนายบอกนั่นแหละ
ครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยแม่เด้อ
อันใด ได้ก็แค่ช่อง
นั่นละ
ครับขอบคุณหลายๆคุณแม่คน
เนี่ย ช่องยูทูบจ้ะ
ได้แต่ในลอตเตอรี่ก็ไม่ลืมหรอกที่ได้ใส่น้ำหนึ่งได้
เจ้า ครับเดี๋ยวผมสิมายามใหม่เด้อพอเด้อ
ว่าที่
ครับผมสบายดีสุขทุกคนครับขออนุญาตบันทึกเทปเด้อครับผมโอเคได้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้อยู่ทุกคนเนาะ เพี่ดีกว่า
ครับผมขออนุญาตบันทึกเทปได้อแม่เด้อจ้าขอบ